สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เราไปงานมานะคะ เราก็จะมาล้างหน้าค่ะพี่น้อง หาเนี่ยล้างหน้าก่อน อยู่นี่เนาะ ด้วยออยนะคะ ด้วยออยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4 ตี 4 จะ 50 แล้วค่ะพี่น้อง วิธีล้างหน้าของเราก็จะเอาง่ายๆเรียบๆนะคะ คือเทออยใส่มือ ก็ลูบ ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ วันที่ ลบโปรข่าว ถือโอกาสประกาศบอกพี่น้องทางโซเชียล แล้วก็ทางยูทูบ เฟซบุ๊ก เพจนำนะคะว่า วันที่ 21 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ ทางทีมงานหนูพายวิเศษศิลป์นะคะ ทำการเปิดฤดูกาลนะคะ เปิดฤดูกาลวันที่ 21 ตุลานะคะ ตรงกับวันพฤหัส บ่บุ <laughs> อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ย เมื่อย ร้อนคักพี่น้อง บางหม่องก็ฝนตก พายุเข้านะคะ อันนี้ก็ฝนตก ตกช่วงตี 3 ค่ะ ตกช่วงตี 3 สำบายดีบ่ค่ะพี่น้อง บ่ได้ไลฟ์หรือว่าบ่ได้ลงทางยูทูบโดนแล้วนะคะ ก็ย้านพี่น้องลืม ก็เลยเอาคลิปนี้มาทักทายพี่น้องนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเก๋อาจจะไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งช่วงซ้อมนะคะ เพราะว่าสิ้นเดือนนี้เก๋จะกลับไปซ้อมรำนะคะ จะกลับไปซ้อมรำ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็นัดศิลปินเข้าซ้อมหมดซุคนแล้วนะคะ ก็เลย ให้เพิ่นซ้อมไปก่อนนะคะ เก๋ก็รอสิ้นเดือนจั่งสิกลับนะคะ มื้อนี้ก็วันที่ 27 กันยานะคะ 27 กันยายนแล้ว สิ้นเดือนก็สิไปซ้อม ซ้อมประมาณ 20 มื้อค่ะพี่น้อง ซ้อม 20 มื้อนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์ อันนี้กลอนลำเก๋ก็เอามานำอยู่ค่ะ <laughs> เพื่อเจ้าของท่องไปนำนะคะ แต่ว่ามันบ่เข้าสมองเลยตอนนี้ เว้าซื่อๆ ซะ <laughs> บ่เข้าสมองเก๋เลยว่า มันหลายสิ่งหลายอย่างให้คิดเนี่ยพี่น้อง ก็คือว่าแหล้วเนาะ เทื่อมันก็สมองตื้อ บางเทื่อก็คิดหยังบ่ออก ขนาดเพลงร้องซุมื้อก็ยังลืมเอา เพลงร้องซุมื้อก็ยังลืม ก็ยังหลง คือจั่งคนหัดร้องเพลงใหม่นี่ล่ะ บ่เข้าใจเจ้าของคือกัน บ่เข้าใจเจ้าของคือกันว่าเป็นหยังคือเป็นเยี่ยงนี้ บ่เคยเป็นแบบนี้จักเทื่อ เว้าซื่อๆ ซะ เพลงที่เก๋ร้องดู๋ๆ ก็ยังหลงก็ยังลืม เป็นเพราะหยัง หาสาเหตุบ่พ้อเลยค่ะ หรือเป็นนำเรากินเหล้าหลายบ่ เป็นนำเรากินเหล้าหลายบ่ หรือว่าเป็นนำอิหยัง หรือเป็นนำเราคิดหลาย คิดหลายเรื่องหลายราวแบบ หลายเรื่องมารวมๆ กันจั่งซี้แหม ก็เลยสมองบ่ทำงาน บางเทื่อเพลง คือจั่งมื้อนี้ ยกประเด็นคือมื้อนี้เนาะค่ะ เพลงเช้าสองแลงสาม เคยร้องดู๋ เคยร้องประจำ แต่ว่าเกริ่นจำบ่ได้ว่าขึ้นเกริ่นว่าจั่งใด มืดตึ๊บแบบ คุเทื่อมันสิมีแวบเข้ามาในสมอง แต่ว่าอันนี้คือนึกไม่ออกเลย เขาตีกลองปรุงปงปงปรุงปรุงปง แต่เก่าเนี่ยคันลงศูนย์ปุ๊บ เก๋จะรู้เลยว่า เออ คำนี้มันจะขึ้นจั่งซี้ จั่งซี้ จั่งซี้ มันจะเป็นคำร้องแบบดนตรีกับคำร้องไปด้วยกัน แต่ว่าอันเนี้ยมืดตึ๊บเลยค่ะ ไปถามฮอดนักดนตรีว่า เอ้า เพลงนี้มันขึ้นว่าจั่งใด เพลงนี้มันขึ้นว่าจั่งใดพะนะ นักดนตรีก็บ่รู้เรื่อง โอ้ย ขายหน้าขายตา ขายหน้าขายตาอีหลี แบบ อิหยังวะ บ่เคยเจอแบบนี้จักเทื่อ มาเจอแบบว่า สุภัตตา สุภัตตาแบบ อึ้งฮอดเจ้าของอะ ว่าเป็นหยัง เป็นเพราะอะไร อย่าลืมเด้อค่ะ ให้กำลังใจเก๋แหน่ มันก็สิมีหลายเรื่องหลายราวที่เฮาคิดนำล่ะ นี่คือประเด็นหลักค่ะ ฝากพี่น้องมาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะ สำหรับวันที่ 21 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ เดี๋ยวเก๋ขออนุญาตไปอาบน้ำแล้วก็จะมาท่องกลอนลำนะคะ มาท่องกลอนลำค่ะพี่น้อง ปีนี้รับบทเป็นศรีสุดา ศรีสุดาเป็นพี่สาวของนางเอก ศรีสุดาเป็นพี่สาวของนางเอก ซึ่งเป็นนางโกง เป็นนางโกงอีกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> สุภัตตามีสิทธิ์เป็นนางเอกเหรอคะ เป็นนางโกง แล้วก็แย่งบัลลังก์ ไล่น้องออกจากเมือง ใส่ความเขา ใส่ความเขา ใส่ร้ายเขาว่าเขาเอาแมวเขามาเลี้ยง ฝนฟ้า เกิดมหันตภัยฝนฟ้าแห้งแล้ง เป็นญ้อนเพราะแมว อย่าลืมติดตามนะคะพี่น้อง วันที่ 21 ตุลาคมนี้นะคะ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจเก๋ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง พี่น้องมีหยังก็คอมเมนต์ให้เก๋อ่านแหน่เด้อค่ะ ใครที่มาดูคลิปนี้แล้วก็ขอกดไลค์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ให้หน่อย แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้ค่ะ ให้เก๋ได้อ่าน เก๋อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ นอกจากคำใดที่บ่สุภาพหรือว่าบ่มีเจตนาที่ดี เก๋ก็สิบ่ค่อยตอบ หรือว่ามันสุดวิสัยอีหลี ก็สิทั่งออกคือกันล่ะค่ะ เพราะว่านิสัยโดยตรง เป็นคนตรงนะคะ ก็บ่ได้อ้อมค้อมนะคะ <laughs> ทั่งมาก็ทั่งกลับคือกันค่ะ โอเคค่ะ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ฝันดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย